ครับสวัสดีครับนี่ก็เป็นข้อสอบที่น่าสนใจข้อหนึ่งนะครับก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของ ความร้อนนะครับแล้วก็ เป็นกฎสมดุลแห่งความร้อนนะครับกฎข้อที่0ของเทอร์โมไดนามิกนะครับ story ของโจทย์ข้อนี้มันว่า ถ้วยอลูมิเนียมนะครับมีมวล200กรัมนะครับบรรจุ น้ำนะครับมวล100กรัมนะครับอยู่ในนั้นด้วยนะครับ ก็คือ ถ้าในภาวะปกติเนี่ย ถ้วยกับน้ำก็ควรจะต้องอุณหภูมิเท่ากันถูกต้องไหมครับเพราะว่ามันเกิดการสมดุลในทางความร้อน แต่ว่ามันเป็นภาวะไม่ปกติเพราะว่าเราดันให้ความร้อนแก่ถ้วย นะครับ สมมติว่านะเรามาลองดูตอนแรกผมมีถ้วยอยู่ใบหนึ่งแล้วกัน นะประมาณนี้นะ ผมก็ตั้งไว้ นะครับตอนแรกแล้วก็มีน้ำอยู่ปริมาณหนึ่งนะครับ เป็นยังไงทีนี้ นี่นะ โอเค ประมาณนี้ ซึ่งถ้าเรามองดูนะครับจากตรงนี้ มีถ้วยมีน้ำอะไรประมาณนี้นะ เราก็ สังเกตเห็นนะครับว่า จากตรงนี้นะ ตอนแรกมันมีแบบนี้ใช่ไหมแล้วเราก็เอามันไปให้ความร้อน นะครับ โอเคพอเราให้ความร้อนกับน้ำ ใช่ไหมครับน้ำก็ได้รับความร้อนประมาณหนึ่งใช่ไหม แล้วเราก็ สามารถที่จะ เราก็ พบว่าใน กราฟนะครับที่เขาให้มาเนี่ยครับเป็นการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมินะครับภาชนะ ใช่ไหมเนี่ยครับเขาบอกว่าเป็นกราฟเส้นตรงแนวโน้มนะครับก็คือทำให้ น้ำภายในถ้วยเนี่ยมีอุณหภูมิสูงขึ้นคือเราวัดภาชนะคงจะลำบากใช่ไหมครับเราก็เลยเอาเทอร์โมมิเตอร์ไปจิ้มตรงนี้นะครับแล้วก็ อาจจะได้ <laughs> กระป๋องมันต้องอยู่ตรงนี้สิ ใช่ไหมครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะเกิดมาเป็นภาวะแบบนี้นะครับ นี่คือข้อมูลที่เราได้มานะครับนะจากการที่เราเอาไฟไปอังมันไว้นะครับตอนแรกเนี่ยเราอาจจะมองว่ามันมีอุณหภูมิ T กับ T เหมือนกันประมาณนี้นะครับ แต่ทีนี้พอเราเอาตัวนี้ไปอังไว้ใช่ไหมสิ่งที่เราได้ก็คือว่า นี่นะ นี่อาจจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรในทางเคมีผมลืมว่าตะเกียงบุนเซนเหรอใช่ไหมนะครับ ประมาณนี้ แล้วเราก็จะได้ว่าข้อมูลจากกราฟเนี่ยมาจากตรงนี้นะครับผม ทีนี้อัตราการเพิ่มเข้าไปเนี่ยของพลังงานเนี่ยนะครับก็คือตัวนี้นะครับ ไอตัวตะเกียงบุนเซนเนี่ยให้พลังงานไปคืออะไรครับ30 จูลต่อวินาที 30 จูล per second ประมาณนี้ 1 วิให้ 30 จูล 2 วิให้ 60 จูลประมาณนี้นะครับ ทีนี้ มองดูจากตรงนี้ สมมุติให้น้ำและถ้วยอลูมิเนียมอยู่ในสภาพสมดุลตลอดเวลาไม่มีการสูญเสียพลังงาน นะครับกำหนดให้น้ำมีค่าความจุความร้อนอยู่ที่ 4,200 จูลกิโลกรัมเคลวิน จงหาค่าความจุความร้อนนะครับของอลูมิเนียมด้วยนะครับ น่าสนใจ ก็คือพูดง่ายๆว่า เขากำลัง ถามเราว่าถ้าเกิดเป็นแบบนี้เนี่ย สมมุติให้น้ำและถ้วยอลูมิเนียมอยู่ใน สภาพสมดุลความร้อนตลอดเวลาเหมือนที่ผมบอก ก็คือถ้าเกิดไอ้ตัวนี้อุณหภูมิอะไรนี่อุณหภูมินั้นด้วย ถ้าเกิดความร้อนที่ได้มาเนี่ยครับ ถูกส่งต่อไปที่น้ำ ใช่ไหมเราก็จะสังเกตเห็นว่าถ้าเกิดนี้อุณหภูมิ เป็น T2 อันนี้ก็อุณหภูมิ T2 ด้วยประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราจะสังเกตว่าตอนแรกเนี่ยไออุณหภูมิ T1 เนี่ยคือตอนแรกเลยตอนที่เรายังไม่ได้อังไฟนะครับผมมันคือ15องศาเซลเซียสใช่ไหม15องศาเซลเซียสนะครับไอ้นี่ก็คือ15องศาเซลเซียส พอเราอังไฟเท่านั้นแหละ เราใช้เวลาไปเท่าไหร่360วินาที หารด้วย60สิ มันอยู่ที่ประมาณสัก6นาทีอันนี้หารเล่นๆไม่จำเป็นต้องหารก็ได้อันนี้ก็คือได้มาอยู่ที่ราวๆสัก มองยากเหมือนกันนะครับ มองค่อนข้างยาก แต่มันเป็นเส้นตรงนะเราสามารถที่จะดูแนวโน้มดูเทรนด์ของมันได้เราดูเส้นนี้ดีกว่า ดูเทรนด์เส้นนี้ดีกว่า เนี่ยเป็นการฝึกดูกราฟด้วยข้อนี้นะครับ เราจะเห็นสามเหลี่ยมการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ ใช่ไหมครับเราเห็นตรงนี้ เราก็จะได้ว่านะครับตรงนี้ไปตรงนี้คือเท่าไหร่ครับประมาณ15องศาเซลเซียสนะครับในเวลาตรงนี้ก็คือเท่าไหร่ ในเวลาคือ300 second ใช่ไหม300 second เพราะฉะนั้นความชันของเราคือ15องศาเซลเซียสส่วนด้วยเท่าไหร่ครับ300 second นะครับประมาณนี้ เมื่อเป็นแบบนี้แล้วเราก็ยังไงครับ เอาตัวนี้ไปคูณใช่ไหม เราจะเห็นว่าจูลของเราเนี่ยนะครับผมมัน300จูล ใช่ไหม ซึ่ง ไอตัวเนี้ย เราจะมองดูว่าใน15องศาเซลเซียสของน้ำที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยนะครับนะ อันนี้คือเพิ่มขึ้นมานะเพิ่มขึ้นมาใน300แสดงว่าตอนนี้เนี่ย เราก็จะบอกว่า T2 นั้นเป็นเท่าไหร่อยู่ที่ว่าเราตั้งอังไว้นานเท่าไหร่นะครับประมาณนี้ อ่ะแต่ตอนนี้เราเล่นอยู่ที่เท่าไหร่ เอาเป็นสัก300แล้ว นะครับเราจะเห็นว่าทุกๆ300 second มันจะ มี การเพิ่มขึ้นอยู่ที่ประมาณนี้ใช่ไหมอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมลองตัดเล่นๆฟึบฟึบประมาณนี้นะครับ3 1 3 2นะอันนี้คือเท่าไหร่ครับ100 เซลเซียส per second นะครับ หรือถ้ามองดูคือ 0.02 เซลเซียส ในทุกๆ เท่าไหร่ครับ ในทุกๆ 1 วินาที นะ ในทุกๆ 1 วินาทีประมาณนี้ นะฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือถ้าเกิดเราเอากี่วินาทีมันก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ โอเค เพิ่มขึ้นประมาณนี้ ทีนี้ถ้าเกิด มาวิเคราะห์ความร้อนที่ได้ เพราะฉะนั้นความร้อนของเราคือเท่าไหร่ครับ 300 จูล นะฮะ 300 จูล พลังงาน 300 จูลเนี่ยเข้าสู่ระบบนี้หมดเลยนะครับอ่ะลองคิดดู ไม่ใช่ 300 จูลพูดผิด 30 จูล 30 จูลเนี่ยใน 1 วินาทีเนี่ยนะครับนะ ถ้ามองดู มันจะเข้าไปที่น้ำด้วย ใช่ไหมครับ แล้วก็เข้าไปที่ถ้วยด้วย ใช่ไหมครับ การเข้าไปที่น้ำเนี่ยน้ำของเราเนี่ยก็คือ ทำให้น้ำอุณหภูมิเพิ่มขึ้นเอฟเฟกต์ของมันนะก็คือทำให้ น้ำ ร้อนขึ้น เท่าไหร่ครับ 0.02 แต่ถ้วยร้อนขึ้นเท่าไหร่ผมไม่ทราบถ้วยก็ร้อนขึ้นแหละ ถ้วยร้อนขึ้นเท่าไหร่ตรงนี้ผมก็ยังไม่ทราบ เป็น question ไว้ก่อนนะครับ โอเคทีนี้ความน่าสนใจก็คือว่า นี่ฮะ เกิดเรามองดูปัญหาตรงนี้ นะฮะแล้วเราก็มาลองคิดเล่นๆว่า เราจะรู้ไหมว่า30 จูลเนี่ยมันแบ่งไปที่ถ้วยเท่าไหร่แบ่งไปที่น้ำเท่าไหร่ จริงไหม น่าสนใจนะ แบ่งไปที่น้ำเท่าไหร่ก่อนดีกว่า ก็หาได้นะครับจากอะไรครับ Q ใช่ไหม เท่ากับเท่าไหร่ครับ MC delta T ประมาณนี้นะครับ Q M ของน้ำคือเท่าไหร่ น้ำเนี่ยมีอยู่100 กรัม นะฮะ100 กรัม นะครับ C คือเท่าไหร่ C คือ 4,200 กิโลกรัมต่อเคลวินนะครับ อันนี้นะเขาเขียนลงมาข้างล่างนะ C คือ 4,200 นะฮะ จูล ต่อด้วยกิโลกรัมเคลวิน ประมาณนี้ ส่วนเดลต้า T ของเราก็คือเนี่ย แปลงเป็น 0.02 เคลวินเลยก็ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นเดลต้านะ ประมาณนี้นะครับอ่ะก็เรียบร้อยนะครับลุยเลย เราก็จะสามารถตัดเคลวินกับเคลวินได้นะครับอันนี้ไม่ได้ใช่ไหม อันนี้กิโลของเราต้องใช้0 3ตัวในการสังเวยนะ1 2 3 3ตัวเรียบร้อย สุดท้ายผมได้ Q ออกมาเท่าไหร่ Q ที่ได้ออกมาคือ 420 นะคูณกับเท่าไหร่ครับ 0.02 ประมาณนี้ ประมาณนี้นะ เอาละพอเป็นแบบนี้เราจะได้ยังไงฮะ 420 คูณกับ 0.02 ประมาณ 8.4 ครับ ในการทำให้น้ำร้อนขึ้น 8.4 จูล ประมาณนี้ อ่ะ อันนี้คือฝั่งของน้ำ ทีนี้แสดงว่าน้ำเนี่ยสรุปคือใช้ไปเท่าไหร่ครับ 8.4 จูล แสดงว่าพลังงานที่อยู่ฝั่งนี้ก็คือเท่าไหร่ ก็คือ 21.6 หรือเปล่า ใช่ไหม 21.6 จูล อยู่ฝั่งนี้ ดังนั้นแล้วเราก็จะหาค่าความจุความร้อนของถ้วยได้จาก Q เท่ากับเท่าไหร่ครับ MC delta T นะครับ ในหลักการเดียวกันนะครับ ในหลักการเดียวกัน 21.6 ใช่ไหมฮะ M ของถ้วยคือเท่าไหร่ M ของถ้วยคือถ้วยอลูมิเนียม 200 กรัม ใช่ไหม 200 กรัมเนี่ยขอเป็น 0.2 กิโลกรัมแล้วกันนะ 0.2 กิโลกรัมนะครับ นี่คือค่าของ C 200 21.6 จูลตรงนี้นะครับ แล้วก็ delta T คือเท่าไหร่ครับ delta T ก็คือ 0 จุดเท่าไหร่ 0.02 เคลวินประมาณนี้นะครับ งั้น C เราก็ได้ละ C ของเราได้เป็นเท่าไหร่ครับ 21 ใช่ไหม 21.6 จูลนะ ส่วนด้วยเท่าไหร่ 0.2 กิโลกรัม ใช่ไหมฮะ แล้วก็ 0.02 เคลวิน อ่ะ กดเครื่องคิดเลขกัน 21.6 หารด้วย 0.2 ก่อน หารด้วย 0.02 ก็ได้ประมาณ 5,400 นะครับ 5,400 นะ C ของถ้วยนะ ได้ประมาณ 5,000 ถ้วยไม่ใช่ถ้วย 5,400 จูลต่อด้วยกิโลกรัมเคลวินนะครับ ประมาณนี้ ง่ายๆนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ นี่ก็คือข้อนี้นะครับ ไม่ยากเลยสักนิดเดียว โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สงสัยอะไรก็สามารถถามมาได้นะครับ